สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ ของป๋าเนาะที่เป็นที่ขับรถไถไปทำกล้วยสวนกล้วยให้ผมนะครับ มาดูนะครับมาดูว่าท่านทำทุเรียนยังไงครับเห็นไหมครับ โอ้ดูสิครับเนี่ย นะรุ่นนี้แล้วนะครับนี่ ดูนะมาดูโพนนะครับดูโพน นะครับนี่เห็นไหมราก นี่ครับนี่ป๋านี่ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
<laughs> นี่มาดูครับป๋า ดูสิครับรากเนี่ยดูรากมันอุ้มตุ้มเขาเรียกว่ามันนะรากมันอุ้มตุ้มมันเขาเรียกอุ้มโคนเนาะป๋า เนี่ยมันจะอุ้มโคนดินเลยนะครับแล้วรากมันก็จะตากแดดแล้วมันจะเชื้อราก็จะไม่เข้าสู่ได้ง่ายนะครับ แต่ว่าโอ้โหดูสิครับดอก เป็นหางแย้แล้วนะครับนี่หางแย้สดมาก ดูสิครับ นี่ พามาดูทุเรียนสวยๆนะครับ ต้น7 ปีนะป่าเนาะ7 ปีนะ โอ้โหนี่ขึ้นลูกแล้ว นี่ขึ้นลูกแล้วนี่
ลูกแล้วเป็นลูกบ้างบ้างแล้ว
เขียวแล้ว
หล่นเยอะเหมือนกันร่วงไปเยอะแล้ว มีหลายรุ่น
ครับ
นี่มาดูต้นนี้
ครับมาดูตรงนั้น หูนี่3 ต้นดูเสริมขาด้วย
เสริมราก
เสริมราก โอ้โห เอาพิกัดอยู่ อำเภอขุนหาญนะครับตอนนี้ที่เรามาดู ดูสิครับ โคนดินเป็นกี่เมตรลุง
ประมาณ สัก
70
7-80 เมตร 80 เซนนี่แหละ
80 7-80 เซน
สูงประมาณตัวนี้ 7-80 90 อยู่
โอ้โห คือถ้าเราโศกน้ำมันจะเร็วมาก แห้งเร็ว
แห้งเร็ว
ดูครับดอก
แต่ก็เปลืองน้ำหน่อยเวลาเอาน้ำใช่ไหมล่ะ
ใช่เวลาเติมน้ำก็เติมเร็วเติมเยอะ
มันก็จะแห้งเร็ว นี่ต้นนี้ที่เป็นลูก รอบหนึ่งมันร่วงไปเกือบหมดแล้ว
นี่ โอ้โหเหลือขนาดนี้ก็เยอะแล้วนั่นนะ อันนี้ตัวนี้หายไปไหนถึง
ตัวนี้แต่ก่อนอยู่นี่หนึ่งต้น
โอ้
มันไม่ขึ้นไง
ก็เลยเอาออกเลย
มันไม่ขึ้นคราวนี้มาปลูกสับ ปลูกตัวนั้นใส่ ตัวนั้นได้ตัวนี้มันขึ้นไม่เท่ากันก็เลยตัดทิ้งเลยไม่เอาสองต้นเหลือไว้ต้นเดียวดีกว่า
อ๋อไม่เอาสองต้นเอาต้นเดียวเลย
มันดูแลง่ายกว่า สองต้นก็นี่คือพวกนี้พวกเสริมเท่านั้นเองที่มันมีปัญหาเลยต้น มาปลูกสองต้นมันก็เลยได้ทั้งสองแต่มันอยู่ห่างก็เลย
ครับ
เอาไว้ทั้งสอง แต่ดูสิต้นหนึ่งมีลูกต้นหนึ่งไม่มีลูกมันก็รักษายากอยู่นะ
<laughs> ครับมันก็เดี๋ยวปีหน้าก็มีแล้ว
เวลาให้น้ำ ครับ
โอ้
ปีหน้าก็น่าจะมี
สวยมากครับนี่ เป็นโพนเป็นโพนเป็นอะไร
โพนเป็นโพน
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเป็น
โพนแหละ ไม่ใช่โพนเนาะเป็นเนินเป็นเนินทำเป็นเนิน
เนิน
เนินสูง เอาไมโครมาทำหมดแหละมีแต่ไมโครมาทำอยากจะได้ไปเห็นอยู่ที่จันทร์
ทำไม ครับ แม่กระทาเนี่ยเธอจะโมเธอจะโม
โม
<laughs> เอา
เขียน
โอ้ โหนี่
นี่ไงก็เสริมรากกันเกือบทุกต้น
ติด เสริมรากป้าก็เสริมรากคุณเองนะครับเนี่ย ดูสิโอ้โหดูรากเบ้อเร่อเลย <laughs> โอ้ย ว่าไปแต่งดอกแล้วไปตีดอกครับตีเกสร
ปีที่แล้วยังไม่ได้ปีที่แล้วโซนนี้ไม่ได้อะไรเลย มันร่วงหมดปีนี้รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเก่าอยู่
ครับ
ตอนนี้ประมาณ30กว่าต้นปีที่แล้วยังไม่ได้ ได้อยู่ประมาณ50ลูกมั้ง
ครับ
แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันจะ จับ
ดูแล้วหนาตาดีเนาะ ปีก่อนก่อนนู้นอ๋อตรงนั้นเนาะผมจำได้ว่าผมลอดไปทางนู้น ไปหาของ
ต้นนี้มันตายหนึ่งต้น ที่มันมีลูกปีที่แล้วตายเลยตายไปเลย
โอ้ครับก็
ต้นใหญ่ด้วย
เป็นธรรมดาของ ทุเรียน
ไม่คิดมันจะตายขนาดนั้น แต่มันตายจริงๆ
นี่ครับสังเกตรากนี่รากมันโผล่มาอยู่รากมาตากอากาศเลยนะรากเขา นี่ครับเนี่ยรากมาตากอากาศ ไม่เหมือนทุเรียนที่สวนผมนะรากมันอยู่ในดินอันนี้รากอยู่บนดินเลย
โอ้ ดี
คือเขาจะเป็นลักษณะเหมือนมันมาเกาะกองดินไว้ ผมเห็นข้างนอกๆนะครับมันมาเกาะกองดินไว้โอ้โหผมว่ามาดูแล้วโหทึ่งเลย ตอนที่มันเล็กๆมันยังไม่โชว์นะลุง
ใช่
พอมันใหญ่มันโชว์มันเกาะ
มันจะโชว์
เหมือนบอนไซเกาะขี้ดินเลย
มันจะเป็นโผล่ขึ้นมาเลยรากจะโผล่ขึ้นข้างบนเลย
เป็นโพ ครับ
ตัดทุกวันเลยนะ วันนี้คงไม่เยอะนะ ถ้ามันอยู่ชุดนี้คงจะ
อื้อหือ
ลงทุนเยอะ
ครับครับ
โอ้ซื้อแต่ปุ๋ยซื้อแต่ยาฉีดยาวันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยยังโซนนี้แหละ
โอ
ว่าจะฉีดต้อนเย็นก็คงไม่ฉีดพรุ่งนี้เช้าด้วยแหละ
ครับ
เหลือโซนนี้แหละ หมดไป 2,000 ลิตรเมื่อเช้า
โอ้โห
2,000 ลิตรแล้วคราวนี้ไม่พอนี่จะเหลือ เลยเติมไปอีก200 ลิตรนี่
ครับ
ผมฉีดทีหนึ่ง 2,000 กว่าลิตรเด้ ตัวนี้กับตัวนั้นแหละตัวนี้กับตัวข้างหน้านั่นแหละ
แสดงว่าชุ่มมากเลยเนาะแสดงว่าชุ่มแบบเปียกเลย
ฮะ ก็ถือว่าก็เต็มที่แหละที่ว่าฉีดยานี่
โอ้ครับ
ของเขาว่าทำไมหมดเยอะจังผมก็บอก
ไปถ่ายเขาได้ไหม
ไปที นี่ต้นนี้ที่มันเป็นลูกไงที่มันเป็นลูกตะเปียมันมีอยู่
เขา จะเคินไหมเนี่ย
3-4 ต้นนี่
โอ้
ที่ว่าจะให้ตะเปียมาฝังอันให้น่ะตอนนั้นน่ะ
ฝังเข็ม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่ที่เป็นเอาจนรักษาจนไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ๋อ
เล่นหนักเลย
โอ้อย่างนี้ต้องขูดเนื้อเน่าออกแล้วถึงเวลาขูดเนื้อออกแล้ว
อืม
3 4 4 5 วันต้องมาเก็บเนื้อเน่า
อืม
เนื้อที่มันเป็นดำๆนั่นนะลุง
อืม
เก็บออกแล้วมันก็จะเจอเนื้อสด แล้วพอเนื้อสดปุ๊บเราก็ทายา แล้วไปอีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วก็เก็บอีกทีนึงเก็บ
มาขูดอีก
ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
บ่
ครับเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงไหนเน่าก็เก็บก็เก็บ
อืม
ก็มันก็จะสมานสมานของมันเองอันนี้มันจะอยู่ข้างใน อันนี้มันจะบ่มอยู่ข้างในนี่ครับ
อืม
แล้วก็ ห่างจาก นั่นอีกประมาณสักคืบ
เผื่อไว้
ครับเผื่อไว้
ขูดเอาออกให้หมดเลยนี่
ก็หายครับ ก็หายก็ทำความสะอาดผมก็ทำอย่างนั้น ทำงั้น ก็หายอยู่
ต้นนี้ปีที่แล้วก็เยอะเลยลูกนี่มันมาเจอโรคปีนี้นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่มันมีสี่สามสี่ต้นที่มันมีเป็นโรคนี่
ครับ ครับปกติ
โรคตาหนา
<laughs> ปกติของทุเรียน
มันเกินไปผมก็เล่นไม่รู้อะไรเป็นอะไรนี่ ใส่เยอะแยะเลย คนนั้นว่าอันนี้ก็เอามาซื้อมาใส่คนนั้นว่าอันนั้นก็เอาซื้อมาใส่
โอ้ เนาะอย่างว่าแหละ จัดไป
จัดไปจน
วันนี้คนงานกิตติมศักดิ์ก็มาเคลียร์กระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เขาเคลียร์กระดิ่งกันไม่ใช่
โอเค
เคลียร์เกสร
<laughs>
<laughs> เสียคนงานบอกว่า <laughs> คนงานบอกว่าเมื่อยคอแล้วจะไปถ่ายเดี๋ยวเอาไม้เกาะหัวเอาอีก จัดรอเด่น
คนงานก็กิตติมศักดิ์นั้นลูกไม่แต่เป็นพยาบาลหมดนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่เพิ่งส่งลูกขึ้นเครื่องเมื่อวานนี่เองนี่
<laughs> โอ้ ขออนุญาตไปถ่ายได้ไหมครับเนี่ย
ได้ ไม่ธรรมดาด้วย
โอ้ยถ้าไม่อนุญาตผมไม่ถ่ายนะ
แกขี้เกียจอยู่บ้านมาทำงานเล่นตลอดเลย้
โอ เอานี่ครับดูครับ สะอาดสะอาดมากเลย นี่ครับ นี่
เกี่ยกอดหา
เอาไม่ถ่ายดีกว่าครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บกอง
ทำงานก่อน <laughs> ไป
วันนั้น ลูกสาวเพิ่นมามันมาเล่นมันมาเคลียร์ให้กันทีลูกสาวพยาบาลสองคนนั่น
โอ้ครับ
อยู่กรุงเทพหมดเลยมึงส่งขึ้นเครื่องเมื่อวานนี้เอง
เอา ครับผม เอาไม่กลัวแล้วนะครับไปแล้วนะครับผู้ชมไม่ได้เห็นคนเขี่ยกระดิ่งแล้วไป เดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีเนาะตอนที่มันลูกใหญ่
ปวดคอแล้วบอกว่าปวดคอมากเลย
ครับปวดคอมากแล้ว ธรรมดาแล้วครับ
เคลียร์กระดิ่ง
เขย่ากระดิ่ง เขย่ากลีบเกสรนะครับนี่เขย่านี่ วันหนึ่งบานเนาะ คืนนี้ปาดแล้วก็เช้ามาก็ต้องรีบมาเขย่าออก ไม่งั้นมันจะแห้ง
ตะเปียได้เขย่าอย่างนี้ไหม
ผมเขย่าครับ
บอก
ผมก็มาเขย่า
โอ้ตะเปียก็ทำนิ่ม เจ้าของเขานี่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้หรอก เล่นแบบแรงเจ้าของคนรุนแรงหน่อย คนแรง
<laughs> มันจะมีไอ้เหล็ก
ใช่
บางๆนะเขาก็ค่อยๆครูด
เคลียร์ เขาเคลียร์กัน
ลุงเดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวมันหักไอ้นั่นมันก็ไม่ได้เลยนะ
เกสร เกสร
<laughs> ลุงนี่ทำรุนแรงจัง
รุนแรงกว่าคนรุนแรงเนาะ
เอาวันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณป๋าที่อนุญาตให้มาถ่ายเดี๋ยวอีกให้ขึ้นลูกก่อนนะป๋าเนาะเดี๋ยวเราจะมาติดตาม
ครับ ครับ
ที่สวนป๋าอีกเดี๋ยวถ้าป๋าไม่อยู่ผมจะ
ว่าจะเป็นไปยังไง
มาขโมยถ่าย
จะเป็นไปยังไงมายังไงเนาะ
ครับผมอ้าว
อ้าว
ทุเรียนโพนใหญ่นะครับเนี่ยสวนตะเนาะนะครับอ้าวขออนุญาตไปก่อนนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ตาเนาะ ไม่ใช่ตาเนาะตาเนาะ
สวัสดีครับป้าเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปกัน นี่ครับ
เต่าเส้นเด้อ
เตาซันเดอร์เอา ทางตัว